สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะช่องทีพีค่ะ ก็วันนี้เราจะมาบอก fav item ปี 2024 ค่ะ ที่ปีนี้อุ้มใช้แล้วอุ้มรู้สึกว่าแบบชอบมากๆ เลือกมาให้ทั้งหมด 9 ชิ้นด้วยกันนะคะ อย่างแรกนะคะเราจะเริ่มด้วย lip oil ละกัน เพราะว่าด้วยความที่ปีนี้นะคะเป็นปีของ lip oil มากๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงสิ้นปีคืออุ้มเห็นแต่คนขาย lip oil มาแบบเรื่อยๆๆๆคือปกติไม่อินกับ lip oil แต่ว่าแบบพอเห็นแล้วก็โอเค ถ้าคนมันซื้อเยอะขนาดนั้นงั้นลองมาใช้ก็ได้แล้วก็ลองใช้ไปบางแบรนด์แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจจนไปเจอแบรนด์หนึ่งมาก็คือ in2it นั่นเองค่ะ มีหลายสีมาแต่ว่าอุ้มเลือกมาประมาณ 6 สี เพราะว่าเป็นสีที่แบบรู้สึกว่าน่าจะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถที่จะไปแต่งหน้าได้ มันคือรุ่น in2it Plumping Lip Oil ค่ะคืออันเนี้ยอุ้มเห็นใน TikTok เขาขึ้น search ว่าแบบ lip oil ปากฟู ซึ่งอุ้มก็แบบงงว่า lip oil ปากฟูคืออะไรวะ แต่พอของมาตอนถึงมือจริงๆอะคืออันเนี้ยสีแอบดูแรงมาก แต่พอปาดขึ้นไปบนปากคือสีแบบธรรมชาติมาก คืออยากให้ดูมากอะอันนี้คือสี Sangria นะคะ เบอร์ 03 ในนี้จะมีความเป็นแบบแดงสดมาก แต่พอเราทาลงไปบนปากมันจะมีความแบบธรรมชาติให้ดู นี่ ชึบ เห็นปะ มันจะมีความแบบธรรมชาติที่ไม่ได้แดงเกินไป แล้วอีกอย่างคือที่ชอบตัวนี้เพราะว่าตัวหัวของเขาอะค่ะ มันจะเป็นหัวที่ใหญ่มาก ซึ่งมันเหมาะสำหรับการทาลิปมาก มันแบบ ปื๊บแค่นี้คือปากฟูปากอิ่มทันทีเนื้อ oil ของเขาค่ะ มันจะมีความแบบบางเบามาก แล้วก็จะทำให้ปากของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้น อันนี้คือแบบแนะนำจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลอง คือจริงๆ อยากเห็นให้ดูทุกสีเลยอะเดี๋ยว test ใส่มือให้ดูแล้วกันนะคะ ทุกสีที่แบบอุ้มเลือกมา ตัวต่อมานะคะ เป็นตัวที่อุ้มตกใจมาก แล้วก็ไม่คิดว่าแบบเราจะชอบถึงขนาดนี้ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย น้องจะเป็น Primer Skin Therapy Oil นะคะ น้องจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น oil ที่เอาไว้ทาตัวหลังจากอาบน้ำเสร็จแบบว่าสมมติเราตัวเปียกอยู่แล้วก็สามารถใช้ oil ตัวเนี้ยทาทับได้เลย ที่บอกว่าอุ้มไม่คิดว่าจะชอบเพราะว่าปกติแล้วอุ้มไม่ชอบใช้ oil เลย เพราะว่าด้วยความที่พอใช้ oil เสร็จอะตัวมันจะมีความแบบหนึบมากๆ แล้วก็รู้สึกหยีตัวแล้วก็อยากอาบน้ำใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นเลยเพราะด้วยความที่ว่าตัวเนี้ยมันทาหลังจากที่เราแบบอาบน้ำเสร็จแล้วว่าไม่ต้องเช็ดตัวคือตัวยังเปียกอยู่แล้วก็ทาตัวเนี้ยทับได้เลยพอเราทาทับเสร็จอะตัวเนื้อ oil มันจะเหมือนค่อยๆซึมเข้าไปพร้อมกับน้ำอะไรเงี้ยในผิวเรา ซึ่งมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความเหนอะหรือหนึบเลยใน TikTok เขาเขียนตัวนี้ว่าเป็น oil ผิวนางฟ้า พอด้วยความที่ว่าแบบตัวเนี้ยพอทาเสร็จใช่ปะผิวมันจะมีความ glow แล้วใสเลย ช่วยในเรื่องของแบบพวกลดรอยแตกลายต่างๆ ตามแบบแขนหรือว่าตามขาเพราะอุ้มอะจะมีรอยแตกลายตรงแบบต้นขาอะไรเงี้ยแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยใช้ตัวเนี้ยมาเรื่อยๆแล้วรอยอะมันหายไปคือมันค่อยๆจางลง ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่แบบอึ้งนิดนึงเพราะไม่คิดว่าแบบมันจะมี oil ที่ช่วยได้อะไรเงี้ยคนที่เป็นคนผิวแห้งหรือว่าผิวแตกอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะคะว่าอุ้มเป็นคนที่ผิวแห้งมาาก แต่ว่าตัวนี้คือเป็นตัวที่ช่วยผิวของอุ้มได้ระดับหนึ่งเลย แล้วก็จะบอกเคล็ดลับ influ อีกนิดนึง คือเวลาที่อุ้มจะต้องไปออกงานพวกอีเวนต์หรือว่าต้องไปทำงานข้างนอกเราต้องใส่เสื้อที่แบบโชว์ผิวโชว์อะไรอย่างงี้เยอะๆใช่ปะก็จะใช้ตัวเนี้ยช่วยด้วยเหมือนกันแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บก็โบกตัวเนี้ยแบบทาทับไปเลยอะไรเงี้ยให้มันชุ่มชื้นทั้งตัว พอเราออกไปเจอแดดหรือเจออะไรเงี้ยผิวเรามันจะดูมีความแบบชุ่มชื้นดูเล่นแสงดูแบบเจอแสงแบบผิวมันมีอะไรแบบวิบวับขึ้นมาตลอดเวลา ซึ่งตัวนี้แบบตอบโจทย์มากๆ และด้วยความที่เราอยู่ในโซนตัวอยู่ใช่ไหมเพราะงั้นเราจะมาในโซนของสครับผิวนั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น Scrub Dove นะคะ คือทุกคนน่าจะเคยเห็นใน TikTok ของพี่จีน แบบในโตยี่หรือว่าเสี่ยวหงชูอะไรเงี้ยก็จะมีการที่พี่จีนแกจะใช้ Scrub Dove ตัวนี้นะคะ ในการแบบขัดผิวให้มันละเอียด ซึ่งอันเนี้ยอุ้มมาลองใช้มาเพราะว่าอยากเป็นพี่สาวจีน ก็เลยไปซื้อมาลองใช้สรุปผิวดีมาก ผิวแบบนุ่มมากๆละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็หอมมากๆด้วย คือตัวเนี้ยตัวเม็ดสครับมันจะมีความแบบละเอียดมากกว่าปกติ ด้วยความที่อุ้มแบบเลือกเป็นแบบของทับทิมอะไรเงี้ยใครที่เป็นผิวแห้งมากๆอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ผิวก็จะมีความชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็นุ่มมากขึ้น คือตัวสครับอะสามารถใช้ทาคู่กับ oil ได้ ตัว oil นี้ได้เลย แบบสครับเสร็จแล้วก็ใช้ oil นี้เพิ่ม มันจะเพิ่มทำให้แบบว่าผิวของเราอะ มีความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากกว่าเดิม ซึ่งในตัวสครับอะมันจะเป็นอย่างนี้ เนื้อเป็นสีครีมๆขาวๆ แล้วก็มีเป็นแบบเม็ดสครับข้างในนิดนึง คือสูตรของอุ้มอะจะใช้ตัวนี้คู่กับเซรั่มอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูตัวต่อไป เป็นตัวท็อปของในปีนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็คือเป็นของ The Ordinary ค่ะ ตัวที่เป็นเซรั่มเลือด ที่อุ้มบอกว่าใช้คู่กับตัวสครับ เพราะว่าพี่สาวจีนอีกแล้ว คือไปเห็นมาว่าเขาจะใช้ตัวสครับตัวนี้ใช่ไหมผสมกับตัว Ordinary ตัวนี้ แล้วก็ผสมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขัดผิว พอขัดเสร็จเนี่ยผิวของเราจะมีความแบบ สว่างขึ้นระดับหนึ่งจะไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นแต่ว่าก็สว่างขึ้น มันจะมีความเป็นแบบ BHA ต่างๆ AHA อยู่ในนี้ด้วย คนที่แบบว่าอยากให้พวกข้อศอกตาตุ่มข้อมือข้อนิ้วมืออะไรเงี้ยมีความแดงๆอ่ะก็คือสามารถทาอย่างนี้มาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ประมาณ 10 นาที 15 นาทีแล้วค่อยไปล้างออกก็ได้ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแบบดูแดงๆขึ้นมาหน่อย หรือว่าพวกข้อศอกตรงนี้ที่มีความด้านหรือว่าเข่าที่มีความแบบสีผิวไม่เสมอกัน หรือว่ามีความแบบแตกลายอะไรเงี้ยก็สามารถทาอันเนี้ยได้เหมือนกันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ไปล้างออกได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็มาฝั่งของโทนเมคอัพกันบ้าง ก็คือเป็น cushion ตัวนี้ของ Judydoll ซึ่ง cushion ตัวนี้อุ้มซื้อมาตั้งแต่ตอนไปจีนซื้อมา2กระปุก แล้วก็ชอบมาก รู้สึกว่าแบบนี่แหละถูกต้อง แล้วเป็นสีที่ซื้อได้แค่ที่จีน เพราะว่าหาสีที่ไทยไม่เจอ หาสีที่ไทยเจอแต่สีแบบ C กับ N แต่ว่าไม่เจอสี B ซึ่งเราอะใช้สี B15 มันจะมีความขาวกว่าปกตินิดนึง คือใช้จนเยินมากอะแต่แบบมันดีมากจริงๆนะ เนี่ยมันก็จะประมาณเนี้ย เห็นปะ ผิวมันก็จะประมาณนี้ คือเป็นสีที่อยู่บนหน้าเราเลย คืออันนี้เป็นสี B15 แล้วก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นตึงขนาดนั้น แต่ก็ยังต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ให้งานผิวที่แบบ ฉ่ำอะ ตัวต่อมานะคะเป็น blush on นะคะของ Dasique คือตัวเนี้ยเป็นสีเดียวกับที่ต้าเหนิงใช้ที่มีคนลงว่าแบบต้าเหนิงใช้สีนี้นะ มันก็จะออกมีความแบบชมพูชมพูส้มๆอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะมีความแบบสี cool tone ขึ้นมาอันหนึ่งซึ่งนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เราใช้อยู่ประมาณ3ช่องมันจะให้หน้าดูมีความแบบป๊อปขึ้นมานิดนึงมีความแบบตุ่นๆใครที่ชอบติดส้มเนี่ยน่าจะแบบถูกใจตัวนี้เลยค่ะปีนี้คือเป็นปีของแบบ toner pad มาก เพราะว่าไม่ว่าจะดู TikTok ช่องไหนก็จะมีแบบ toner pad toner pad อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะเอาเป็นว่าตัวโทนเนอร์ที่เราจะแนะนำก็คือ Nestle ค่ะ ตัวนี้คือบอกเลยว่าดีมากๆ ใช้หมดไปแล้วกระปุกหนึ่งไอกระปุกที่หมดไปเป็นสูตร acne เป็นกระปุกสีชมพู แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรแบบเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็คนที่รู้สึกว่าผิวหน้าค่อนข้างที่จะแห้งกร้าน <laughs> สามารถใช้ตัวนี้ได้ โดยเฉพาะเราหน้าก็จะมีความชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ทำความสะอาดผิวหน้าได้ดี พวกสิวผดหรือสิวอักเสบหรือว่าความแบบว่ามีสิวหรือไม่สะอาดอะไรเงี้ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ข้างในอ่ะเขาจะมีเป็นที่คีบอย่างนี้ให้ชึบเราสามารถแบบหยิบน้องโทนเนอร์ขึ้นมาได้เลย ปั๊บนี้แล้วก็แบบแปะลงไปบนหน้าได้นะคะแต่นี้เรายังไม่ได้ใช้ไง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ด้วยความที่อุ้มเป็นคนที่ชอบมาร์กหน้ามากแบบมากๆนะคะ ก็เลยจะมีเป็นกระปุกนี้ติดบ้านไว้นะคะ คือมันเป็นกระปุกมาร์กหน้าของ SNP Glow Collagen Daily Mask นะคะ ตัวนี้คือเป็นมาร์กแผ่นที่แบบ แอบจะเหมือนผ้าเปียกนิดนึง คือเวลาเปิดออกมาฟึบข้างในเป็นอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นมาร์กหน้าอย่างนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งในอันเนี้ยรู้สึกว่าจะมีประมาณ 30 แผ่น คือตอนแรกอะปกติใช้เป็นแบบแผ่นๆแบบฉีกใช้ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าแบบ เปลือง <laughs> อันนี้นะคะจะมีความเพิ่มความชุ่มชื้นได้อย่างดีให้กับหน้านะคะ ก่อนที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยก็สามารถมาร์กไว้ได้ อุ้มมาร์กไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออก เหมาะสำหรับคนที่ชอบมาร์กหน้าทุกวัน เพราะว่ากระปุกเดียวอ่ะก็คุ้มและราคาไม่แรงด้วย เราไปดูที่ Shopee ก็ได้ คอนวีก็มีนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดนะคะสำหรับ item ที่อุ้มชอบในปี 2024 นะคะ ทั้งหมดนี้คือเป็นสิ่งที่อุ้มแบบชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนใช้กัน เพราะว่าส่วนตัวคือใช้แล้วรู้สึกแบบว่ามันดีอะอยากให้แบบลองกันจริงๆ บางอย่างรู้สึกว่าเอ้ยราคามันสูงจัง แต่ว่าพอเราใช้มาแล้วผิวเรามันดีหรือว่าแบบต่างๆมันดีขึ้นอะไรเงี้ยนี่ว่ามันก็คุ้มนะกับแบบผลลัพธ์ที่ได้อะก็เลยแบบอยากจะแบบแนะนำให้ทุกคนแบบลองใช้กันดูนะคะ ก็เผื่อใครนะคะที่อยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูอยากจะลองใช้ตามอุ้มเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ มีแบบทุกช่องทางให้ลองเลือกซื้อกันได้เลยเนาะลองไปดูแบบตัวไหนชอบตัวไหนไม่ชอบก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่จนถึงตอนนี้เลย และก็ปีหน้านะคะ ถ้าอยากเห็นอุ้มทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้นะคะ อยากดูอันไหนก็ลองพิมพ์ๆกันไว้นะยังไงก็ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย